สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันต่อนะครับ สำหรับเนื้อหาในตอนที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ยกตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชัน CountIf นะครับ ซึ่งเป็นการนับนะครับ โดยมีเพียงแค่เงื่อนไขเดียวนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็จะมา นำเสนอนะครับการใช้งานฟังก์ชัน CountIFS นะครับ สำหรับนับเงื่อนไขนะครับ ตั้งแต่ สอง เงื่อนไข เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมนำมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการนับนะครับจำนวนเด็ก ผู้ชายนะครับที่นับถืออิสลาม และนับถือพุทธนะครับ และ นับจำนวนเด็กผู้หญิงนะครับที่นับถืออิสลาม และนับถือพุทธนะครับ เราลองมาดูกันเลยนะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ แล้วก็ ใช้ฟังก์ชัน CountIFS นะครับ คราวนี้นะครับ CountIFS นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกช่วง ของข้อมูลนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับ คั่นด้วยคอมมาครับ แล้วก็เงื่อนไขแรกเราจะใส่ คือ เด็กผู้ชายใช่ไหมครับ เราก็ใส่ชาย อยู่ภายในเครื่องหมายคำพูดนะครับ หลังจากนั้นครับเงื่อนไขที่สองของเราคือ อิสลามนะครับ ใช้คอลัมน์นี้นะครับ อ่านี่นะครับอ่าคั่นด้วยคอมมาครับ เงื่อนไขที่สองเราจะระบุว่า เป็นเด็กผู้ชายและนับถือศาสนาอิสลามนะครับ เราใส่อิสลามเข้าไปนะครับ พิมพ์ให้ถูกต้องด้วยนะครับ วงเล็บปิดครับ enter อ่านี่ได้แล้วนะครับ เด็กผู้ชายที่นับถือศาสนาอิสลาม ต่อมาครับเราจะนับครับเด็กผู้ชายที่นับถือพุทธนะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ พิมพ์ฟังก์ชันเขานะครับ countif s นะครับ เลือกช่วงข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ ปุ่ม Control Shift ลูกศรชี้ลงครับ คั่นด้วยคอมมาแล้วก็ เงื่อนไขแรกก็จะเป็นชายนะครับ คั่นด้วยคอมมาครับ เงื่อนไขที่สองก็จะเป็น ใส่ พุทธนะครับลงไป นะครับ อยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดนะครับได้อย่างนี้ก็ enter นะครับได้มาแล้วนะครับ ต่อมาครับเราจะนับเด็กผู้หญิงนะครับที่นับถืออิสลามนะใส่เหมือนเดิม เครื่องหมายเท่ากับนะครับพิมพ์ฟังก์ชัน countif นะครับขึ้นมาอย่างนี้ก็เลือก s นะครับ เลือกช่วงข้อมูลแรก นะครับ คั่นด้วยคอมมาครับ เงื่อนไขแรกเราจะใส่เด็กผู้หญิง นะครับเงื่อนไขของเราก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลของเราด้วยนะครับนะว่าเป็นอย่างไรนะครับ เงื่อนไขแรกหญิงนะครับต่อมาก็ คอลัมน์ศาสนานะครับ แล้วก็คั่นด้วยคอมมานะครับแล้วก็ เด็กผู้หญิงที่นับถืออิสลามก็ใส่อิสลามเข้าไปนะครับ อย่าลืมวงเล็บปิดนะครับ อ่านี่นะครับได้แล้ว นะครับต่อมาก็จะนับเด็กผู้หญิงครับ ที่นับถือพุทธครับ เขา if s นะครับ อ่าเลือกช่วงข้อมูล อ่าคั่นด้วยคอมมาครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเป็น ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับแล้วก็ นี่ครับเด็กผู้หญิงนะครับ อ่าได้แล้วเงื่อนไขแรกต่อมาเงื่อนไขที่สองครับ อ่าเลือกช่วงข้อมูลของเงื่อนไขที่สองครับ นะแล้วก็ใส่คอมมาครับแล้วก็ พิมพ์ลงไปเลยครับเด็กผู้หญิงที่นับถือพุทธ อ่าอย่างนี้นะครับ อย่าลืมวงเล็บปิดนะครับอ่าได้แล้วนะครับ อ่าลองมาอ่านะครับตอนนี้เรา ใช้ฟังก์ชัน CountIFS นะครับนับตั้งแต่สองเงื่อนไขขึ้นไปนะครับ อ่านับจำนวนเด็กผู้ชายที่เป็นอิสลาม เป็นพุทธนะครับนับเด็กผู้หญิงที่เป็นอิสลามเป็นพุทธนะครับ อ่าเราลองมาใช้ฟังก์ชัน auto sum ครับ อ่าเมื่อได้อย่างนี้ก็ enter นะครับ อ่า enter นะครับ สุดท้ายเราก็จะ auto sum อีกครั้งหนึ่งครับอ่านี่นะครับสุดท้ายก็เด็กก็สี่สิบเจ็ดคนเหมือนเดิม อ่านี่นะครับ ก็จะเป็นการนะครับใช้งานฟังก์ชัน CountIFS นะครับ ในการนับ แบบมีเงื่อนไขตั้งแต่สองเงื่อนไขขึ้นไป นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับ